Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
What tonight we're having here at Max Muay Thai, two absolute wars already. Now we move on to our third fight tonight, ladies and gentlemen, Thailand taking on Lithuania.
เอาละครับและมวยคู่สามของเรานักชกไทยปะทะนักชกจากประเทศ LITHUANIA และมวยคู่นี้ครับสนับสนุนความมันโดยยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
Ladies and gentlemen, introducing first your Lithuanian warrior tonight, thirty-four years of age and representing King of Muay Thai Gym. Let's hear it for Sigitas Kaisuska!
Ladies and gentlemen, introducing a Lithuanian warrior fighting out of the blue corner, thirty-four years of age, running at King of Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, Sigitas Gaizauskas. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Chonburi province, twenty-two years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for Gong Thailand, Kiat Nawi.
พ่อแม่พี่น้องปรบมือต้อนรับแชมป์หน่อย Ladies and gentlemen, your young Thai warrior tonight, also the Max Grand Prix champion in the seventy kilogram weight division. Let's hear it for Gong Thailand, Kiat Navi!
เอาละครับท่านผู้ชมครับ สองคู่ที่ผ่านมาเป็นชัยชนะของนักชกไทยทั้งมนเทียนและศักดิ์สิทธิ์คว้าชัยไปได้สำเร็จครับ ที่สำคัญเป็นเกมที่สนุกและเร้าใจด้วยครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับ ความมันระดับโลกตามกันต่อครับ ในคู่ที่สามของรายการพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมครับถือว่าเป็นเวทพิกัดที่ใหญ่ที่สุดในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ มุมน้ำเงินนั่นก็คือซิกิทัศน์ไคซุสกัตครับนักชกจาก LITHUANIA ซึ่งฝากผลงานไว้ได้น่าสนใจเลยครับ comeback มาภาคใหม่ครับ สามไฟต์หลังของเขานั้นชนะรวดทั้งสามไฟต์ครับ ปัจจุบันในวัย สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร สังกัดค่ายมวย King of มวยไทยครับ โดยวันชนะ King of มวยไทย ล่าสุดนั้นเอาชนะ Technical Knockout ก้องผาขาวอยุทธชัยมาเพียงยกแรกเท่านั้นครับในรายการ Max มวยไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ เป็นทหารเรืออยู่ด้วยนะครับ ก้อง Thailand หรือนายบวรการดำดวนครับ หมัดปากฉลามครับจากตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ปัจจุบัน ยี่สิบสอง ปีครับสามฟอร์มหลังนั้นชนะสองแพ้เพียงหนึ่งครับ แพ้ไฟเดียวให้กับทางด้านชาวจอห์นสันครับจากสหรัฐอเมริกาไว้จากค่ายมวยเกียรตินาวีครับ
มาชกมุมน้ำเงินครับสิกิทัศน์ไข่ซุสกัสมี วันชนะ King of มวยไทยครับมาถอดมงคลให้ด้วยตัวเองที่มุม
เอาละครับ ยกแรกครับ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าหายหน้าไปพักหนึ่งเหมือนกันครับสำหรับทางด้านก้อง Thailand ฝากผลงานล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อมกราคมที่ผ่านมาครับเอาละครับ วันนี้เนี่ย เจอกับนักชกที่สรีระ ใกล้เคียงครับทางด้านสิกิทัศน์
รูปร่างพอพัดพอเวียงครับ ถ้าจะมีได้เปรียบส่วนหนาเล็กน้อยครับ เดินหน้าลุยแต่บัตรฉบับ ของ Thailand นี่อาวุธจุกจิกครับ อาวุธหลากหลาย
ไล่เข้ามาครับ ยืนซ้ายเลยครับทางด้านก้อง Thailand นี่ครับเป็นประเภท อาวุธมวยคลาสสิกสวยงามครับและที่สำคัญเนี่ยลีลาดีครับ
นี่ครับผิวแผงข้างครับมีลูกผิว ชกมวยสบายๆครับทางด้านของ Thailand ครับ
ก้อง Thailand นั้น นอกเหนือจากชกมวยไทยนะครับยังชกมวยไทยสมัครเล่นแล้วก็มวยสากลสมัครเล่นอีกด้วยนะครับ
เป็นมวยนักชกที่ต่อยหมัดได้ดีครับเอาละครับ สิริทัศน์พยายามขวาใน โดนก้อง Thailand สับสับขวาไปครับ ยังขวาไม่ติดครับทางด้านสิกิทัศน์
จังหวะคว้าแต่ว่าไปโดนขวางหน้าครับเจอสับศอกสวนเลยครับ นี่หลอกครับโอ้โหหลอกจันยักศอกครับแต่ว่าเติมด้วยแข้งเลยครับแล้ววางด้วยแข้งขวาอีกทีครับทางด้านก้อง Thailand
เกาะได้แล้วสิกิทัศน์ ส่วนก้อง Thailand ไล่แขนเอาไว้ครับยังตีไม่ได้หมุนไปหมุนมาเลยครับ ยังไม่เจอยังไม่จุดที่จะตีได้ครับทางด้านสิกิทัศน์ครับยังคงเดินหน้าต่อไป
นี่ครับอาวุธมวยนั้นต้องบอกว่าเดาทางลำบากครับทางด้านก้อง Thailand มาครับแต่ว่าหมัดชุดของสิกิทัศน์เริ่มแจกมาอีกครั้งครับ
นี่ครับเริ่มคลำเป้าเจอครับสิกิทัศน์มัดในมานี่เราไม่เป็นไรครับกรรมการแยกออกมา
พยายามจะผลักออกมาครับ ลูกล่อลูกชนแกเยอะเหลือเกินครับศอกซ้ายมาแล้วบวกด้วยศอกขวาต่างไปต่างโดนครับแต่ว่าเป็นสิกิทัศน์ที่เสียอาการ
โดนศอกเข้าไปนี่ออกการเสียทลาครับสิกิทัศน์จังหวะนี้กดในมา กดได้แต่ยังไม่ตีครับก้อง Thailand
แก มีความมั่นใจเนี่ยเต็มกระเป๋าเลยครับก้อง Thailand สิกิทัศน์ยังเป็นฝ่ายเดินหน้าดูครับก้อง Thailand สบายสบายครับหลอกมาแล้วสับเลยครับด้วยศอกซ้าย
โอ้ยซ้ายมาอีกครั้งครับก้อง Thailand พลิกออกซ้ายขวาครับต่อยบัตรมาเป็นชุด
สิกิทัศน์ปวดหัวครับต้องพกยาแก้ปวดหัวมาด้วยครับชกกับทางด้านก้อง Thailand
อาวุธกระจุกจิกครับก้อง Thailand ทีละจับในได้ก็ต้องเสียบซ้ายล็อกมาหาจังหวะเสียบครับ Thailand สิกิทัศน์แม่ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
ดูครับลีลาแกเยอะครับ เอาละครับ ทิ้งขวาเข้ามาครับทางด้านสิกิทัศน์ก้อง Thailand ขวางหน้าแทงซ้ายวงในมีลูกขวางหน้าครับ
นี่ครับ
อาวุธเยอะที่สำคัญแข็งแรงด้วยนะครับทางด้านก้อง Thailand
มีขวางหน้าและมีไล่แขนครับนี่นะครับ พลิกออกซ้ายทีขวาทีครับจับทางลำบากครับก้อง Thailand
แล้ว footwork แกดีซะด้วยครับก้อง Thailand เสียบด้วยซ้ายครับ สิกิทัศน์พยายามจะตบการ์ดครับ ทิ้งการ์ดเลยครับทางด้านก้อง Thailand นี่ครับ โอ้แกกล้าจริงๆครับกล้าลองของครับแล้วหมดยกแรกครับ ก้อง Thailand เนี่ยปัจจุบันรับราชการอย่างที่ผมเรียนนะครับรับราชการเป็นทหารเรือในยศจ่าโทครับ หรือว่าจ่าโทบวรกาดำดวนครับ นี่ครับ แกมั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับทางด้านก้อง Thailand แต่ว่าการชกนี่จะ ประมาทไม่ได้ครับแต่ดูครับจังหวะบวกศอกขวามาก่อนนะครับโดนเข้าไปครับทางด้านสิกิทัศน์ปกติเนี่ยจะฟันเขาครับในสองไฟหลังเนี่ยเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกครับแต่วันนี้เจอก้อง Thailand บวกเลยครับเอาละครับและยกที่สองดำเนินมาถึงแล้วครับ
ครับให้วงในจับได้ครับโดนไล่แขนออกมาต้องมาสู้กันใหม่ครับสิกิทัศน์เดินหน้าต่อครับ พยายามล้วงลำตัวเข้ามา
ไม่ดีนิดหน่อยครับทางด้านก้อง Thailand เมื่อสักครู่นี้เอาละครับสิกิทัศน์เดินหน้าเหวี่ยงแล้วครับด้วยหมัดซ้ายและขวาครับ
ครับเดินเบียดเดินลุยครับเปิดเกมเข้าไปทางกอง Thailand ก็นี่ครับเปลี่ยนการครับซ้ายทีขวาทีนี่ครับ
จนได้ครับ
สุดท้ายโดนเตือนครับ
โดนกรรมการณัฐวุฒิสุขะครับเตือนทันทีครับ
นี่ครับข้อหาเต็มมากไปครับอ้าว สิกิทัศน์เดินต่อครับ
พยายามจะเสียบด้วยซ้ายวางด้วยซ้ายครับ เสียบขวาก่อนนะครับแล้ววางด้วยแข้งซ้ายครับทางด้านก้อง Thailand
สิริทัศน์พยายามเดินลุยครับผิดถูกไม่ว่าเขาขอออกไว้ก่อนแข้งซ้ายสาดมาทางมาเสียบซ้ายครับก้อง Thailand เอาละครับเริ่มเล่นเกมมากขึ้น
โอ้โหนี่ครับ วันนี้ก็มาด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงจริงๆครับถือว่า top form ครับทางด้านก้อง Thailand
เสียบซ้ายเบนมีสับศอกขวาโอ้อาวุธนี่มาเยอะเหลือเกินครับวันนี้ก้อง Thailand สิกิทัศน์นี่ปิดเป้าไม่ทันครับ
โอ้นี่ครับแทงยัดด้วยขวาครับทางด้านก้อง Thailand เสียบด้วยซ้ายเติมเอาละครับสิกิทัศน์เริ่มช้าลงครับ
ปิดล่างเจอบนปิดบนเจอล่างครับแม่ปวดหัวแทนครับเป็นสิกิทัศน์
โอ้โหไม่รู้จะบังยังไงไม่รู้ว่าแกเป็นมวยแบบไหนด้วยครับทางด้านก้อง Thailand
เดาใจลำบากเหลือเกินครับ ประเภททายใจไม่ถูกครับทางด้านก้อง Thailand
โอ้โหตบด้วยขวาครับ แล้วยกหลอกขยับ โอ้โหดูครับภาวะพะวงไปหมดแล้วครับทางด้านสิกิทัศน์
ยังต้องเดินลุยครับสิกิทัศน์ขอให้โดนสักหมัดครับเอาแล้วครับอุ้ยแข้งซ้ายโต้มาจากก้อง Thailand นี่ครับ ต่อยเตะซ้ายแล้ววนไปรอบๆครับ
โอ้โหนี่ครับสิกิทัศน์ต่อยมาได้ครับแล้วจับในก้อง Thailand ตีได้ไหม ตีด้วยซ้ายครับ สิกิทัศน์ก็พยายามจะยกสู้ครับ
นะครับแหมก็ยังมีความพยายามในการเดินครับสิกิทัศน์เดินหน้าลุยต่อครับยังมีความพยายาม
มาครับขวางแล้วตั้งกำแพงเอาไว้สิทัศน์เข็นโดนศอกเลยครับ โอ้โหเผลอไปเข็นนานไปหน่อยอ่ะครับสับเข้ามาอีกที
เริ่มสับเริ่มเช็คครับทางด้านก้อง Thailand ซ้ายขวาได้ยังตีไม่ได้ครับโดนต่อเข้าไป
ใหม่ครับศอกซ้ายครับ วนตบออกมาวางด้วยแข้ง ทางด้านสิกิทัศน์พยายามจะเติมด้วยหมัด ดูครับ footwork แกดีจริงครับก็ตีเลยครับ หลวมเข้ามาหน่อยนี่แกตีโชว์ครับทางด้านก้อง Thailand
นี่ครับมีจังหวะหลอกล่อครับมีหลอกมีจริงครับ จับทางลำบากอีกครับวันนี้ที่กระทัดเดินหน้าลุยต่อครับ ขยับโยกเข้าไป ครับซ้ายมาจากก้อง Thailand
โอ้พยายามจะเดินหน้าชนต่อก้อง Thailand ดักแทงซ้ายครับ แต่สิกิทัศน์เนี่ยร่างกายต้องการปะทะจริงๆครับไม่กลัวจะเดินครับ
นี่แหละครับมีความพยายามในการเดินครับ Thailand ฉากออกตบออกข้างแล้วหาจังหวะสับศอกซ้าย
ฟันมาเยอะแต่ยังไม่แตกครับสิกิทัศน์เอาคืนบ้างครับไล่จี้ติดตัวเข้ามาเสียบด้วยขวา แม่แล้วยกตั้งคาไว้ครับ หมดยกที่สองครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โหวันนี้นะคุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่หลากหลายครับ ก้อง Thailand กลับมาก็พกความมั่นใจและอาวุธที่หลากหลายเข้ามาค่อนข้างเยอะครับ ดูภาพช้าดีกว่าครับนี่ครับสับด้วยซ้ายครับทางด้านก้อง Thailand ลูกล่อลูกชนครับกระดูกประสบการณ์ต้องบอกว่าเหนือชั้นโชว์ความเหนือครับแต่เป็นคนชลบุรีครับ ทางด้านก้อง Thailand ครับเอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับ
นะครับใส่เข้ามา ปั๊มในทันทีครับซิกิทัศน์นี่นะกดในได้ยังตีไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับพยายามต่อไปซิกิทัศน์
ก็พยายามจะเดินหน้าต่อเลยครับ ตีด้วยขวาเข้ามาสิทัศน์พยายามจะเขี่ยล่างโอ้โหศอกขวาแล้วซ้ายตามมาติดๆเลยครับ
โอ้ยฟันแบบนี้ฟันได้ยังไงครับทางก้อง Thailand แหมสับซ้ายสับขวาตามทันทีตอนนี้หาจังหวะพลิกออกแล้วเด้งเข้าขวาครับแหมตีอ้อมหลังไปเลยครับเสียบซ้ายมาอีกครั้ง
จังหวะขวางก่อนครับ วงในนี่แกมีลูกขวางหน้านะครับทางด้านก้อง Thailand นี่ครับมาอีกแล้วครับขวางด้วยขวา จะแทงเติมได้ไหมไม่ได้ครับ
โอ้แกหลอกล่อครับจะแทงไม่แทงนี่เดาใจกันลำบากเหลือเกินครับก้อง Thailand เอาสิทัศน์เดินมุดมาต่อ
จังหวะพวงล่างแกมาบนเฉยเลยครับทางด้านก้อง Thailand เอาครับเสียบด้วยซ้าย แล้วยกขวาตั้งเอาไว้ไม่ยอมให้สิกิทัศน์โต้แล้วมาอีกแล้วครับ เปิดเกมบุกเหมือนกันครับในช่วงต้นเกมยกสุดท้ายครับทางด้านก้อง Thailand
นะครับสิกิทัศน์ตอนนี้ต้องมีวิชามวยออกมาเท่าไหร่ต้องเข็นมาให้หมดครับจับในมาโดนทางด้านก้อง Thailand เสียบซ้ายเข้าไปก่อนจากครับ
นี่ครับ footwork มาอีกแล้วกระแทกด้วยขวาครับลูกแย็บ ฉาบฉวยดีจริงๆครับวางด้วยแข้งอีกที ไล่ไปจนกระดานแบบนี้เนี่ยเป็นปัญหานะครับสิกิทัศน์
นี่แหละครับความต่อเนื่องของมีครับสิกิทัศน์เดินถึงตัวก็ทำไม่ได้ครับพออยู่ข้างนอกก็โดนลูกจุกจิกแม่บอกว่าปวดหัวแทนครับวันนี้
มาครับศอกซ้ายบ้างครับวนออกมานี่ครับ โอ้เหมือนล่อวัวกระทิงเลยครับทางด้านเจ้าก้อง Thailand ครับศอกขวาของทางด้านสิกิทัศน์ครับแล้วจับในไปด้วยเข่าขวายัดไส้คืนเข้าไป
นี่ครับมาสองมาสามครับทางด้านของ Thailand ทั้งตีทั้งเด้งครับอ้าวสี่ท่านว่ายังไงครับ
ครับก้อง Thailand ปักหลักรอสับด้วยศอกซ้าย เดี๋ยวมาจิ้มลำตัวครับสิกิทัศน์ไล่ต้อนครับแต่ว่าดูครับไล่เข้ามามุมอับครับตี เริ่มตีบรรเลงขึ้นมาอีกครั้งครับทางด้านสิกิทัศน์
นี่ครับได้มาบ้างครับสิกิทัศน์นะความมั่นใจก็เริ่มมีมาเรื่อยๆครับเดินหน้าลุยต่อไปครับสิกิทัศน์อ้าวเข้าไปชนตอกอีกครั้งยังต้องเดินต่อครับ
เอาละครับ เบียดเข้ามาใต้ตามีบาดแผลเล็กๆครับทางด้านสิกิทัศน์เสียบด้วยขวาครับก้อง Thailand แล้วสับด้วยศอกวางด้วยแข้ง โอ้แรงยังเหลือด้วยกันทั้งคู่ครับ
มีเวลาครับสิกิทัศน์พยายามจับให้มาเอาแล้วครับกรรมการงัดออกมาครับ งัดออกมาให้นักมวยทั้งคู่สู้กันต่อ
นี่ครับ เดินเข้ามาแทงครับแล้วตั้งกำแพงก้อง Thailand โอ้ชูมือมั่นใจ ยังคงมั่นใจอยู่ครับ
ฝ่ายต่างมั่นใจครับสิกิทัศน์ก็เดินมั่นใจว่าตัวเองเดินทำได้ครับเอาแล้วครับ ไล่เข้าไปลัดล่างมาโดนเสียบซ้ายคืนจากก้อง Thailand นะครับมาสองมาสามครับ
เวลาจวนเจียนเข้าไปทุกนาทีทุกวินาทีเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เดินเข้ามาโดนศอกซ้ายครับก็แล้ววางแข้งขวาเอาละครับกรรมการเบรกเกมเตือนเลยครับครั้งที่สองแล้วครับ เอาละครับเบียดเข้ามาพุ่งเข้าไปใส่วางด้วยแข้งครับทางด้านก้อง Thailand เหมือนหัวร้อนครับแล้วก็ครบสามยกครับ ท่านผู้ชมครับคู่ที่สามของรายการครับพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบสามกิโลกรัม ด้านสิกิทัศน์ไคซุสกัตครับนักชกในมุมน้ำเงินจาก Lithuania สังกัดค่ายมวย King of มวยไทยครับ กับทางด้านนักชกไทยเจ้าของดีกรีแชมป์ของเวทีแม็กซ์มวยไทยนะครับก้อง Thailand เกียรตินาวีดูครับเสียบขวา สับขวาครับ โอ้โหวันนี้หัวปักหัวปั๊มเลยครับทางด้านเจ้าสิกิทัศน์ครับ จังหวะไล่เนี่ยเจอหมัดเจอศอกครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปฟังคำตัดสินกันก่อนครับ
Alright, ladies and gentlemen, the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for Blue Corner. Red Corner no bonus. Max Muay Thai Facebook Page. Blue corner receive our bonus five thousand baht. Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red Corner, ก้อง Thailand เกียรตินาวี.